บน iOS18 นะครับ คุณจะสามารถล็อกแล้วก็ซ่อนแอปไม่ให้คนอื่นใช้งานได้แล้ว ทำยังไงมาดูกันเลยครับ วิธีการล็อกแอปนะครับ เริ่มจากให้คุณเอานิ้วแตะค้างที่ไอคอนแอปที่เราต้องการล็อกก่อน พอเห็น pop-up เมนูแบบเนี้ยขึ้นมา ก็ให้คุณแตะเลือกที่ต้องใช้ Face ID ครับ จากนั้นแตะเลือกที่ต้องใช้ Face ID เพียงเท่านี้เวลาเปิดใช้แอป ก็จะต้องมีการสแกนใบหน้าก่อนใช้งานทุกครั้ง สำหรับวิธีการล็อกและซ่อนแอปนะครับ เริ่มจากให้คุณเอานิ้วแตะค้างที่ไอคอนแอปที่เราต้องการล็อกแล้วก็ซ่อน พอเห็น pop-up เมนูแบบนี้ขึ้นมา ก็ให้แตะเลือกที่ต้องใช้ Face ID ครับ จากนั้นแตะเลือกที่ซ่อนและต้องใช้ Face ID เสร็จแล้วไอคอนแอปของคุณก็จะหายไปจากหน้า Home เวลาที่คุณต้องการใช้แอปนะครับ ก็ให้ปัดหน้าจอไปเรื่อยๆ จนถึงหน้าแอป Gallery ครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาที่ล่างสุดของจอ คุณจะเห็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าซ่อนอยู่ ให้แตะแล้วก็ทำการสแกนใบหน้า จากนั้นคุณก็จะเห็นแอปที่คุณซ่อนไว้แล้ว สามารถเปิดใช้งานได้ตามปกติเลย ทั้งนี้นะครับคุณสามารถใช้วิธีนี้เนี่ยซ่อนแอปพวกธนาคารต่างๆ ได้ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยอีกระดับด้วยครับ